เรื่องแรกเป็นกรณีที่สกนวรัตน์โพสต์ขอโทษไอซ์รักชนกปมปราศัยเดือดใช้คำหยาบ ยอมรับอัดอั้นส่วนตัวนะฮะนะครับเป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทย ขอโทษนะครับปราศัยเดือด ใช้คำหยาบคาย นะครับยอมรับอัดอั้นส่วนตัว นะครับอ่าก็ ก็แกก็ ใช้ถ้อยคำรุนแรงนะ เรียกรักชนกว่าอีน้ำแข็งเน่า เกิดตลอดเอ่อนะครับหลายครั้งหลายหนนะฮะขณะที่รักชนกให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ นะครับเนี่ยสกเขตหนองขอมโพสต์ข้อความขอโทษ ระบุว่า ต้องขออภัยต่อพี่น้องประชาชนและพรรคเพื่อไทยสำหรับถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม ยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากความอัดอั้น นะครับที่ครั้งหนึ่งอดีตสสเคยใช้คำว่าหมา จนนำมาสู่การตอบโต้ที่ไม่เหมาะสม ผมจะไม่ให้เรื่องส่วนตัวมาบดบังเป้าหมายหลักของพรรคเพื่อไทย จากนี้ผมขอวางเรื่องส่วนตัวไว้ข้างหลังแล้วเดินหน้าสื่อสารนโยบายอย่างสร้างสรรค์ เพื่อพิสูจน์ความจริงใจให้พ่อแม่พี่น้อง โอ้ไปด่าเขาอีน้ำแข็งเน่าอะไรต่างๆนะฮะ ก็ธรรมดาก็การหาเสียงมันก็ต้องแบบ ใช้คำหยาบกันบ้างแต่บางสิ่งบางอย่างมันจะแรงไปหรือเปล่าคำว่าอีน้ำแข็งเน่าอะไรต่างๆเนี่ยต้นเหตุทำให้ข้าราชการ นะครับถูกอาจจะถูกไล่ออกจากราชการเพราะ เจ้าหน้าที่เขตไปพาไอซ์ขึ้นไปเก็บ กระทงช่วง นะครับวันลอยกระทงที่ผ่านมาก็ว่ากันไปฮะ นะครับนะก็การปราศัยก็เอาพอสมควรครับ นะครับเอากันพอสมควรถ้าทำอะไรที่มันเกินเลยไปเนี่ยมันก็มีกฎหมายเลือกตั้งอยู่ นะครับอืมนะฮะอันนี้ก็ นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนตอนนี้การหาเสียงก็ด่ากันยับ ใส่ร้ายกันยับ นะครับเออเออไอ้พรรคสีเทาไอ้พรรคสีดำพรรคล้มเจ้าไอ้พรรคด้อยค่าทหาร นะแย่งผลงานด่าทออะไรกันต่างๆเยอะแยะมากมายครับพี่น้องครับอ่านะฮะ นะครับตอนนี้นะครับการด่าทอผู้สมัครสสหรือพรรคการเมืองใส่ร้ายป้ายสีเขาเนี่ย โทษจำคุกสิบปีเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง นะครับเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบปีและบางครั้งอาจจะถึงขั้นขนาดยุบพรรคได้ ถ้ามีคณะกรรมการบริหารพรรคไปรู้เห็นเป็นใจด้วยนะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับนะทนายเดชาไม่ลงสมัครสสหรือครับไม่นะครับ นะครับผมบอกแล้วผมไม่ไปเล่นอะไรการเมืองนะฮะ นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมห้าโมงเย็น นะครับถึง หก เจ็ด แปดถึงสองทุ่มนะครับผมก็จะไปร่วม ในการจัดรายการนะครับเขาจะเอาหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ย นะครับมาแสดงความคิดเห็นดีเบตกันที่ นะครับห้างเดอะมอลล์บางแคนะฮะ ก็จะมีคุณเมย์พิชนันท์เป็นพิธีกรและผมก็เป็น ผู้ร่วม สังเกตการณ์ นะเขาก็จะให้ผมเนี่ย ถามคำถาม นะครับถามคำถามตัวแทนพรรคการเมือง นะผมก็ต้องเป็นกลางอย่างที่ผมบอกอะ ใครจะมาบอกว่าผมส้มผมอะไรต่างๆไม่ได้นะผมกลางๆนะฮะ ผมเชียร์ส้มเชียร์น้ำเงินเชียร์แดงเชียร์ฟ้าเชียร์เขียวเชียร์ทุกพรรคครับ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย มกราเนี่ยห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มเนี่ยผมก็ต้องไปร่วมเป็นพิธีกร กับคุณเมย์พิชนันท์ นะผู้ประกาศข่าวช่องแปดนะครับเขาจัดรายการดีเบตตัวแทนพรรคการเมืองหัวหน้าพรรคการเมืองก็มานะครับผมก็ต้องไปนั่งนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็พยายามจะจัดรายการให้มันกลางๆ ถ้าเราไปเชียร์ส้มเชียร์น้ำเงินเชียร์แดงเชียร์ฟ้า เชียร์อะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นใครชอบผู้กองธรรมนัสก็ไปเลือกผู้กองใครชอบพี่หนูก็เลือกพี่หนูใครชอบ ยศชนันก็ไปเลือกยศชนันใครชอบอภิสิทธิ์ก็เลือกอภิสิทธิ์ นะครับใครชอบพี่เท้งก็เลือกพี่เท้ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดรายการของผมเนี่ยมันต้องกลางๆนะครับในช่วงที่มีการเลือกตั้งนะครับเขาก็เชิญผมเข้าไปเป็นผู้ร่วมในการจัดรายการทางการเมืองนะฮะก็จะไปกันที่เดอะมอลล์บางแควันที่ยี่สิบเก้ามกราคม ก็จะเห็นพี่เดนั่งนะครับ ออกช่องแปดเลยครับนะนะครับอันนี้เขาเขาเชิญมาแล้ววันนี้ก็ นะนะครับนะครับเข้าใจนะ นะครับเนี่ยชอบอะไรเนี่ยเบอร์สิบเอ็ดก็มีเบอร์สี่สิบหก วันไหนนะคะอาจารย์จะได้ไปอยู่บ้านอยู่ใกล้ ยี่สิบเก้ามกราครับห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มนะสามชั่วโมงนะผมไปนั่งอยู่นั่น นะครับนะก็ใครอยากไปดูพี่เดนะ นะครับนะอันนี้ก็เรื่องการเมืองก็จบไปแล้วเรื่องการเมืองที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ประกาศเปี้ยงป้างมานะครับเดี๋ยวว่าจะมีสิบสสนะครับและสิบผู้สมัครสสอะไรต่างๆเนี่ย เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ นะครับนะโอ้ฟังแล้วมันก็ดูนะเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ นะครับเขาบอกนะจะมีเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์นะฮะเดี๋ยวเขาจะประกาศนะครับว่ามีผู้สมัครสสอะไรต่างๆเนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ ทางกระทรวงยุติธรรมนี่ก็จะประกาศอืม นะครับเราก็ติดตามกันดูนะครับว่าจะมีใครบ้าง ที่ไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์เขาบอกมีมีนักการเมืองการเมืองอะไรต่างๆนะฮะนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ นะครับนะครับทางท่านรัฐมนตรีเนี่ย นะครับ นะครับจะมีการเปิดเผยว่าผู้สมัครสส แต่ละพรรคการเมืองมีเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์น่ากลัวนะ นะพวกสีเทาสีดำอะไรต่างๆนะครับก็ดีครับช่วยกันครับ นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านก็บอกมานะฮะ นะครับอีกไม่กี่วันนี้แล้วก็วันนี้ก็มีรายงานข่าวนะครับ The Standard อัจฉริยะจะเปิดหลักฐานสำคัญ อ่าอะไรเนี่ยคนจะอึ้งทั้งประเทศไม่รู้ไม่รู้ก็ไปถามอัจฉริยะเขาละ อัจฉริยะเขาเจ้าเจ้าพ่อหลักฐานเด็ดอยู่แล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรของเขานะครับก็ไปถามเขาดูแล้วกัน หลักฐานเขาเด็ดตลอด หมิ่นประมาทยิ่งจริงยิ่งผิด นะครับยิ่งเป็นความจริงยิ่งผิดนะครับนะครับ นะครับนะ เข้าใจนะอย่าไปด่าใครนะครับ เอาเรื่องทนายตั้มหน่อยพี่เดว่ายังยังไงทนายตั้มก็อยู่ในคุก เขาพักผ่อนอยู่ในเรือนจำนะครับ ทั้งผัวทั้งเมียติดคุกอยู่ก็ลำบากอยู่ ก็ประมาณเดือนมีนาปีนี้ก็จะมีการสืบพยานสืบพยานเสร็จก็นัดฟังคำพิพากษาส่วนจะชนะหรือแพ้ก็ ขึ้นอยู่กับศาลนะครับไม่มีใครตอบได้ ข้าราชการทำผิดกฎหมายควรให้ออกไว้ก่อนไม่งั้นจะไม่มีใครกลัวโอ้ครับว่าไปครับ นะครับส้มอะไรเนี่ยนะครับอืมนะครับส้มน้ำเงินแดงนะฮะ ตอนนี้ได้ข่าวว่าพรรคเพื่อไทยก็แรงขึ้นนะพรรคเพื่อไทยนะ นะครับนะเรต ต้องยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยเรตติ้งดีขึ้นทุกวันนะคือพรรคเพื่อไทยการหาเสียงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยเขาพูดจาสุภาพไม่ให้ร้ายใคร นะครับนะเขาก็พูดจาสุภาพต้องยอมรับนะนะเออว่ากันตรงๆเลย อืมนะครับก็คือการหาเสียงก็ไม่ควรจะโจมตี กันนะครับ แต่มันก็อาจจะมีสื่อมวลชนบางรับจ้างด่าพรรคการเมืองก็อาจจะมีนะ สื่อมวลชนที่รับจ้างด่าผมว่าก็มี ทนายตั้มจะตัดสินเมื่อไหร่ไม่ก็มีนาเนี่ยเขาสืบพยานเสร็จแล้วก็อาจจะประมาณไม่น่าเกินกลางปีนี้นะฮะไม่กล้าผมคิดว่าไม่น่าจะเกินมิถุนาผมคิดเอาเองนะ นะครับอืมนะครับ นะครับบางคนบอกไม่เลือกพรรคจุดๆแล้วโกหกเก่งนะครับชื่อพรรคคงไม่ไม่ไม่พูดนะครับ พรรคจุดๆๆไม่เอานะผมก็ไม่อ่านแล้วกัน กลางๆนะครับพี่เดก็ อยากจะพูดกลางๆไม่อยากไปใส่ร้ายอะไรสกกทมคนนั้น ด่าไอ้ครับอืมนะครับนะครับก็สกนามสกุลอยู่อยู่บำรุงหรือไงอ่ะนะถ้าจำไม่ผิดนะ เลือกท่านรังสีไม่เป็นไรเลือกท่านไปเลยครับ แต่ผมว่าพรรคเล็กๆก็จะมีโอกาสได้รับเลือกตั้งน้อยนะ นะครับนะเข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้พรรคเล็ก อืม ทำอะไรไม่ได้นะครับนี่ล่าสุดก็บอกว่า นะครับสูตรในการจัดตั้งรัฐบาลสูตรหนึ่ง นะครับภูมิใจไทยเพื่อไทยกล้าทำพรรคเล็ก สูตรที่สองเพื่อไทยกล้าทำพรรคขนาดกลางขนาดเล็กสูตรที่สาม นะครับนะก็จะมีพรรคส้มพรรคแดง แล้วก็พรรคขนาดเล็กและพรรคอะไรกันก็ไม่รู้อืมสูตรที่สี่อะไรก็ว่าไปห้าสูตร อืมนะครับนะ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องกรณีรัฐบาลจีนจับเฉินจื้อ เจ้าพ่อสแกมเมอร์นะครับ นะครับเจ้าของอาณาจักรปรินกรุ๊ปที่กัมพูชาส่งตัวให้ทางการจีนหน้าแกเครียดมากเลยเพราะว่าอะไร เพราะเฉินจื้อเนี่ยถ้าไปประเทศจีนเนี่ยโทษมีสถานเดียวคือประหารชีวิต หน้าแกเศร้าเลยเพราะว่าถ้าไปจีนแล้วก็ไม่รอดครับ เพราะว่าจะจีนขนาดไปจับมาเนี่ย พวกเจ้าพ่อสแกมเมอร์เฉินจื้อเนี่ยก็มีโทษอย่างเดียวคือประหารชีวิต นะครับนะ โทษมันก็มีอยู่แค่นี้ประหารชีวิตนะครับอืมไม่มีโทษอย่างอื่นนะจีนเนี่ย ประเทศจีนเป็นประเทศที่น่ารักมาก ถ้าใครทำผิดกฎหมายก็ไปไงเอาไปประหารชีวิตซะ นะครับอ่าเขาเรียกเครื่องประหารหัวสุนัขต้องมานะครับเป่าปุ้นจิ้นนะครับอืมจุกรู นะครับประหารอย่างเดียวจีน นะครับนะนะครับประหารอย่างเดียว นะครับนี่คุณบางบอกไทยน่าจะมีบ้างนะครับประหารอย่างเดียว นะครับดีไหม นะครับไม่ต้องห่วงจีนจะประหารหมดอะนะจีนน่าจะจับฮุนเซนไปประหารนะครับ เพราะว่ามันชอบยิงประเทศไทยเรื่อยเลย นะครับที่ดินสปก ควรยึดให้เป็นของคนจน นะครับมันส่วนใหญ่มันจะยึดให้เป็นของพวกนักการเมืองแล้วไปขายต่อให้นายทุน แรกๆก็เป็นของคนจนสักพักก็ของนายทุนหมดนะครับ นะครับประเทศไทยถ้า สั่งประหารคงไม่เหลือนักการเมืองเพราะทุจริตเยอะ เออนะครับคืนรถแล้วจะมีจดหมายมาให้ไปขึ้นศาลต้องไปไหมต้องไปครับ นะครับก็จ้างทนาย ห้าพัน แปดพัน อะไรก็ได้นะให้เขาช่วยได้นะครับ นะครับนะ นักการเมืองสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์น่าจะประหารอ๋อครับ